สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ในช่วงรายการ X Movie นะฮะก็เป็นช่วงรายการที่เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์กัน วันนี้ก็จะมารีแอคชั่นนะตัวอย่างหนังใหม่กัน ซึ่งเป็นหนังที่รอคอยอยู่เหมือนกันว่าจะให้ดูเมื่อไหร่ภาพยนตร์เรื่อง Evil Dead Rise ในภาคนี้นั้นเป็นภาคที่แปลกกว่าภาคอื่น เพราะว่าผีไม่ได้ออกมาแบบเข้าเมืองแล้ว อยู่ในตึกระฟ้าประมาณเนี้ยก็แบบเอ้ย มันก็แหวกเหมือนกันนะเพราะปกติเนี่ยตามแนวของหนังตระกูลนี้เนี่ยมันต้องพูดถึงหนังสือ Necronomicon Ex Mortis ไม่รู้ว่า <laughs> พูดถูกหรือเปล่านะซึ่งความพิเศษของภาคนี้เนี่ยนะฮะตามที่เขาพูดถึงนะฮะในเว็บต่างๆเนี่ยก็บอกว่า มันจะดำเนินเรื่องโดยตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะโดยไม่พูดถึงตัวละครเก่าๆนะฮะก็ มาดูกันว่าวันนี้ ตัวอย่างออกมาจะเป็นยังไงจะแบบทำมาได้แบบสยองโหดเลือดสาดเหมือนแบบ เวอร์ชันของแซมไรมี่หรือเปล่านะฮะก็คือตั้งแต่เวอร์ชัน ต้นฉบับ original ก็คือ The Evil Dead ปี 1981 แล้วก็ฉบับ reboot ปี 2013 มาดูว่ามันจะโหดหรือเปล่านะภาคนี้ไปเลยครับผม ทอดไข่แบบนี้เลย
What's up, sis? I had the most beautiful dream. It was the perfect day.
วันนี้มัน
And all I could think about was how much I wanted to cut you all open and climb inside your bodies so that we could stay one happy family.
หนังหัว ของวอร์เนอร์เนี่ยภาคนี้
When I was just a little girl, I asked my mother,
จากผู้สร้างสยองขวัญสุดคลาสสิก
What is this, Danny?
เนี่ย หนังสือต้นเหตุ
what will I be?
อยู่ว่าสู่อีกขั้น
Will I be pretty?
ของปีศาจ
Will I be rich? Here's what she said to me.
Open up now.
You don't look so good, Mom.
ไม่นึกว่าดีเลยนะ
Nothing a big old kiss from you won't fix.
อย่าเปิดนะ เมษายนนี้ เล่นกับลูกตา
The future's not ours to see.
I'm getting us out of here. I promise.
You'd be a good mom someday, Honey Bear.
Oh, yeah?
ต้องมีเลื่อย
Yeah, you know how to lie to kids.
หนังตระกูลนี้ต้องมีเลื่อย ผี กลับ บ้าน เลือดสาดจริงๆ ทำ
Mom?
แม่คะ
Mommy's with the maggots now.
ไม่กดเป็นสไปเดอร์แมนเลย โอ้เอ็กโค ผีอมตะผงาด หลังจากที่ดูจบไปนะก็ตัวอย่างเนี่ย โหดเลือดสาดจริงๆนะกับหนังตระกูลชุดนี้เนี่ยหนังตระกูลผีอมตะเนี่ยโหดมาก เลือดสาดนะฮะ เอาไอ้ที่แบบขูดชีสมาขูด แล้วมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งในตัวอย่างที่มันแบบไอ้ผี ตัวเนี่ย นะมันเอาเหมือนไอ้ เข็มสักหรือมาเล่นลูกตา ภาคนี้ถือว่าต่อมาได้แบบ น่าดูนะผมต้องไปดูแล้วแหละนะฮะเนื่องจากรอคอยมานานมากตามข่าวมาตั้งแต่ bruise campbell บอกว่าแกมีแผนจะทำแบบ ผีอมตะภาคใหม่ แต่ว่า น่าเสียดายเหมือนกันนะที่แบบ bruise campbell แก อำลาบทแอสซะแล้วสิเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าน่าจะแบบมี bruise campbell มั้ง มาเป็นแบบแอสถือเลื่อยกับลูกซองอีกครั้งหนึ่งแต่พออ่านไปอ่านข่าวมาแกบอกว่าแกจะไม่ไปโผล่นะผู้กำกับเองก็ ยืนยันว่าจะไม่มีบทแอสแน่นอนนะเป็นการดำเนินเรื่องใหม่แบบตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกัน นะซึ่ง แกก็ประกาศอำลาบทแอสไปเรื่อยๆนะเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่า น่าเสียดายมากแต่ว่าถ้าจู่ๆพอผมเข้าโรงหนังนะแล้ว จู่ๆแกโผล่มาเนี่ยผมว่ามีเฮตั้งโรงนะเพราะว่า แกเข้ามาแล้วก็มันก็สนุกนะถ้าแกเข้ามาแต่ว่าถ้าแกเข้ามาจริงๆเนี่ย หนังคงแบบ เปลี่ยนแนวเลยมั้งจากหนังแบบเครียดๆเป็นหนัง ปนงาเลยมั้ง แต่ภาคนี้ดูแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีตลกร้ายนะ ถ้ามีคงน้อยมากแหละ คงจะไปเน้นพวกแบบเครียดแบบตับแตกเครียดแบบโอ้โหระเบิดเลยนะภาคนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมไม่พลาดแน่นอนนะต้องไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีแอคชั่นตัวอย่างนะครับก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะเผื่อผมจะได้ไปรีวิวตัวอย่างหนังใหม่อีกนะฮะเผื่อถ้าคลิปนี้มันโดนก็แบบน่าทำต่อเลยนะครับสำหรับการรีวิว การรีแอคชั่นตัวอย่างหนังครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ